สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการถอยลงมา test เส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะครับ ก็แถวประมาณ 1,440 ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยอาจจะลงมาแตะที่ประมาณ 1,432 นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าลงมาแตะเสร็จปุ๊บเนี่ย candlestick เกิดรูปแบบของ hammer นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็มองเป็นภาพของการย่อเพื่อจะปรับตัวขึ้นนะครับแต่การปรับตัวขึ้นเนี่ยผมว่าคงไม่ได้ทำ new high เร็วนะครับ เพราะว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาพักหนึ่งก่อนแล้วก็แกว่งออกด้านข้างนะครับ เนื่องจากว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องเคลียร์ทิ้งก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของ market breadth นั่นเองนะครับ ประเด็นเนี่ยคือตอนนี้ไอ้จังหวะที่มันมีการย่อลงมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันย่อแล้ว new low มันพุ่งขึ้นมาเยอะนะครับ new low พุ่งขึ้นมาเยอะจะเห็นว่า new low เนี่ยจากระดับเลขหลักเดียวเนี่ยพุ่งขึ้นมา 27% นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนิดนึง ส่วน new high มันก็เหลือแค่ประมาณ 5% นะครับ ดังนั้นเราเลยมองว่าเวลา new low มันเยอะ new high มันน้อยเนี่ย เวลาจะขึ้นไปเร็วๆเนี่ยมันอาจจะยังยากนะครับ ลองเทียบกับตรงนี้แล้วกันนะครับ ในช่วงประมาณ ต้นเดือนกันยาเนี่ยที่มันมีชนเส้น 200 แล้วพักเนี่ย ที่ตรงเนี้ยพักแล้วก็ new high เร็วเลยเนี่ย เพราะเราเห็นว่าการย่อเนี่ยที่พักเนี่ยจะเห็นว่า new high ก็ลดแหละแต่ new high เนี่ยมันไม่ได้ลดเยอะนะครับ คือมันลดมาแต่มันก็ไม่ได้ต่ำกว่า new low มันก็เลยเวลาฟื้นกลับเนี่ยมันเลยฟื้นได้เร็ว แต่รอบนี้เนื่องจาก new low มันเยอะ ก็เลยคิดว่าเวลาฟื้นกลับเนี่ยยังไม่ได้ new high เร็วนะครับ อาจจะต้องเห็นการแบบแกว่งออกด้านข้างไปก่อนนะครับ แต่ก็การเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเน้นในช่วงนี้ก็คือพยายามหาหุ้นที่มันเป็น sideway up นะครับ เล่นพวกนี้ก็จะได้เปรียบมากที่สุดนะครับ ก็ภาพดัชนีก็เป็นประมาณนี้นะครับดูกราฟราย 30 นาทีกันนิดนึงแล้วกันว่ากราฟราย 30 นาทีเป็นยังไงนะครับสำหรับกราฟราย 30 นาทีของ Set Index เนี่ย เราก็จะเห็นว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันจะมีกรอบของ Downtrend Channel เนี่ยที่เป็นตัวกดอยู่ แล้วมันลงไปแตะกรอบล่างนะครับในช่วงเช้าและช่วงบ่ายเนี่ยทะลุผ่าน กรอบ Downtrend Channel ขึ้นมาได้นะครับเราก็เลยมองว่าการที่มันทะลุผ่าน Downtrend Channel ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็น Sideway หรือ Sideway Up ขึ้นไปนะครับแนวต้านแรกก็คงเป็นแถว SMA 200 นะครับที่ประมาณ 1451นะถ้าผ่านได้ก็ 1460 นะครับส่วนแนวรับก็ 1440 นะครับก็มองภาพสรุประยะสั้นๆก็ปรับตัวขึ้นแหละแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปทำ new high นะครับ มาที่ภาพของ Set 50 Index Future นะครับสำหรับตัวของ Future เนี่ยเราจะเห็นว่า Future เนี่ยเป็น Sideway นะครับเมื่อกี้ลองเดี๋ยวผมพากลับไปดูเซตนิดนึงเมื่อกี้เซตเนี่ยมันมีการทำ lower low ลงมานะครับก่อนจะฟื้นส่วนตัวของ Future เนี่ย ฟิวเจอร์เนี่ย มันไม่ได้ทำ lower low นะครับคือมันยืนได้ที่ low เดิม การที่มันเกิดแบบนี้ก็แปลว่าหุ้นขนาดใหญ่แข็งแกร่งกว่าหุ้นขนาดกลางแล้วก็หุ้นขนาดเล็กนะครับทำให้ฟิวเจอร์เนี่ยเป็นการแกว่งในกรอบ 910 ถึง 924 นะครับช่วงนี้อาจจะ wait and see หรือว่าถ้าเทรดก็เทรดตามกรอบไปในตัวของ Set 50 Index Future นะครับ มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย มีการประกาศตัวเลข non farm payroll นะครับทำให้ทองคำเนี่ยผันผวนแต่ว่าเป็นการผันผวนแบบไม่มีทิศทางนะครับเพราะว่าcandlestick ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือแท่งนี้นะครับที่เป็นโดจิเนี่ย คือระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยขึ้นไปทำ high ที่ 2670 นะครับส่วน low ที่ 2630 นะครับก็กรอบประมาณ 30 เหรียญ ประมาณ 40 เหรียญ 30-40 เหรียญนะครับก็ได้เห็นว่ามันขึ้นไปลงมาเนี่ยนะครับก็ขึ้นไม่ค่อยไหวแล้วล่ะนะครับผมคิดว่าทองคำเนี่ยควรจะเห็นการพักตัวลงมาก่อนมากกว่าอาจจะลงมาแถวประมาณเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันได้เหมือนกันนะครับเพราะทองคำเนี่ยถึงแม้ว่าแนวโน้มหลักมันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยแต่ว่าเวลามันขึ้นห่างเส้น 20 วันนานๆเนี่ยนะครับมันก็จะถอยกลับมานะครับลองไปวัดดูได้รอบที่แล้วเนี่ยตอนนี้มันแบบห่างเส้น 20 วันมาหลายๆวันเนี่ยนะครับมันก็ถอยกลับมานะครับเราก็เลยมองว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีจังหวะ pull back กลับมาหาเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันได้นะครับ สำหรับแนวโน้มของราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็น bullish เพราะว่ามีการ break ของรูปแบบ invert head and shoulder นะครับเราก็ยังมองว่าสัญญาณบวกเนี่ยก็คงต่อเนื่องมาในสัปดาห์นี้นะครับเป้าหมายคือเส้น 200 วันนะประมาณใกล้ๆตรง 77 สำหรับตัวของราคาน้ำมัน ส่วนค่าเงินนะครับค่าเงินเนี่ยผมว่าตัวค่าเงินบาทเนี่ยหลังจากที่เราให้หาจังหวะลองไปแถวแนวรับเนี่ย 32.6 เนี่ยเวลาขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับผมมองว่าหาจังหวะขายดีกว่าสำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับแต่ขายเสร็จยังไม่ต้อง short นะครับส่วนสกุลเงินที่เรามองว่า น่ารอจังหวะ short แล้วเนี่ยคือ USD JPY นะครับ คือโซน short ของมันเนี่ย ถ้าเส้น 200 เนี่ยมันคือ 151 เยนนะครับส่วนถ้าเกิดเป็น high เดิมเนี่ยคือ 149 นะครับเราก็มองว่าโซน 149 ถึงโซน 151 เนี่ยเป็นโซนในการเล่นฝั่ง short สำหรับ USD JPY นะครับ ส่วนตัวของยูโรดอลลาร์นะครับยูโรดอลลาร์หลุดกรอบนะครับคือจากเดิมเนี่ยที่มันเป็นกรอบ sideway แบบนี้เนี่ย 1.12 ถึง 1.1 เนี่ยมันหลุดกรอบล่างลงมาสำหรับยูโรดอลลาร์นะครับก็ต้องรอดูก่อนแหละว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนกรอบหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดมันพยายามจะ test แล้วกลับไปยืนเหนือ 1.1 ไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีแนวรับใหม่ที่เส้น 200 แล้วจะเป็นการเปลี่ยนกรอบจากโซนบนเนี่ยมาเป็นกรอบในโซนที่มัน ล่างขึ้นมาสำหรับตัวของยูโรดอลลาร์นะครับโดยสรุปเนี่ยสัปดาห์นี้ผมว่ารอดัก short USD JPY เนี่ยน่าจะ work สุดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาที่ภาพของ Sector Rotation นะครับสำหรับ Sector Rotation ตอนนี้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็เข้ามาในโซนของ leading นะครับก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็อาจจะเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับธุรกิจการเกษตรนะครับ ออกจาก leading มา improving นะครับส่วนกลุ่มที่อยู่ในโซน leading ก็จะมี insurance นะครับ packaging แล้วก็กลุ่มของ ICT นะครับ เดี๋ยวมาหุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำวันนี้เนี่ย สไตล์การเล่นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการ pullback นะครับก็คือหาหุ้นที่มันย่อลงมาแล้วมันไม่หลุดเส้น up trend line หรือว่ากรอบล่างของ up trend channel นั่นเองนะครับสำหรับตัวแรกคือ SJWD นะครับ SJWD เป็นการแกว่งตามกรอบ sideway up นะครับก่อนหน้านี้มันชนกรอบบนไม่ผ่านมันก็เลยลงมาลึกเหมือนกันมาที่กรอบล่างนะครับแต่เราจะเห็นว่าแตะกรอบล่างเสร็จปุ๊บ candle มีการกลับตัวดังนั้นก็เลยเป็นจังหวะในการซื้อกลับนะครับแนวรับ 11.4 stop loss ถ้าต่ำกว่า 11.1 เป้าหมายคือ 12.2 แล้วก็ 12.8 สำหรับ SJWD ตัวที่2นะจะเป็นตัวของ JMART นะครับ JMART ก็ไม่ได้แนะนำมานานนะครับก็มีจังหวะก็เลยแบบหยิบมาบ้างแล้วกันนะครับรอบที่แล้ว JMART เนี่ยมีการ ขึ้นแบบแรงเหมือนกันนะครับก็คือปรับตัวขึ้นเนี่ยจนทะลุผ่านเส้น200วันเนี่ยแล้วขึ้นไปแถวประมาณใกล้ๆตรง 17.7 นะครับแล้วโดนขายลงมาเราก็เลยมองว่าไอ้แนวต้านเดิมเนี่ยที่มันเคยทะลุขึ้นมาเนี่ยแถวเส้น200แถวไฮเดิมเนี่ยเวลามันถอยกลับมาเนี่ยคงทำหน้าที่เป็นแนวรับได้นะครับเส้น200ก็อยู่ตรงนี้เลย 14.5 นะครับเราก็มองว่าแตะเส้น200น่าจะมีจังหวะ rebound สักรอบก่อนแนวต้านเนี่ยคือเส้น20ประมาณช่วง16นะครับแต่ถ้าเกิด ผ่าน16ไปได้ก็เป้าหมายคือ17แหละนะครับส่วน stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า14 บาทสำหรับตัวของ JMART นะก็เห็นว่า stop loss แคบๆนะถ้าผิดก็โดนไม่เยอะแต่ถ้าเกิดถูกก็มีโอกาสจะได้เยอะกว่านะครับ ตัวถัดไปเป็น MEGA นะครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์หลักของวันนี้นะครับคือหาหุ้นที่มันเป็น up trend channel แล้วแตะกรอบล่างไม่หลุดนะครับ MEGA แตะกรอบล่างไปวันศุกร์ที่ผ่านมาแถวประมาณ 38.25 ซึ่งเป็นแนวรับนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 37.5 นะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็คือ 40 นะครับแล้วก็กรอบบนที่ 41.5 สำหรับตัวของ MEGA นะครับ มาที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยบ้างนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวที่เราเลือกมาคือตัวของ THCOM นะครับก็สไตล์เดิมอีกแล้วนะครับ up trend channel นะครับ ก็ THCOM เนี่ยแตะกรอบล่างไปวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย แถวประมาณ 12.7 นะครับยืนได้ไม่หลุดก็เกิด candle กลับตัวเราก็มอง sideway up ขึ้นต่อแหละนะครับเป้าหมายก็แถว 14.5 นะครับหรือว่า 14 บาทที่เป็น high เดิม แนวรับก็ 13.2 stop loss และต่ำกว่ากรอบล่างที่ประมาณ 12.7 แถวนั้นสำหรับตัวของ THCOM นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ PSL นะครับนี่ก็เป็นกรอบ Up 10 Channel อีกแล้วนะครับก็อย่างที่เราเน้นไปว่าวันนี้เราคงเล่นตามกรอบ Up 10 Channel เป็นหลักนะครับก็ถอยลงมาเนี่ย 8.9 ก็จะเป็นแนวรับสำหรับ PSL ส่วนเป้าหมายเนี่ยคือประมาณ 9.55 นะครับแล้วก็แถวประมาณใกล้ๆตรง 9.9 สำหรับ PSL Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 8.6 สำหรับ PSL นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น Up Trend Channel เหมือนกันก็คือตัวของ ROJNA นะครับสำหรับ ROJNA เนี่ย ตีจากโลขึ้นมาเนี่ยแนวรับก็อยู่แถวประมาณ 6.5 นะครับหรือ 6.55 เนี่ยแถวนี้เป็นโซนแนวรับละแตะปุ๊บนะครับ candle กลับตัวก็เป็นจังหวะเข้าซื้อ stop loss ถ้าต่ำกว่า 6.3 นะครับเป้าหมายคือ 7 บาทแล้วก็ 7.35 นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้คีย์หลักในการเล่นเนี่ย คือการเล่นหุ้นที่มันเป็น sideway up อยู่นะครับเทคนิคที่ใช้หลักๆก็จะเป็นการตี channel แล้วก็ดูตัวไหนยังไม่หลุดนะครับส่วนตัวไหนที่มันหลุดไปแล้วนะครับก็คงต้องรอให้มันฟอร์มฐานขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับช่วงนี้พยายามเล่นหุ้นที่มันยังไม่หลุด channel ของขาขึ้นนะครับอันนี้เป็น keyword หลักของวันนี้เลยนะครับ โอเคถัดมานะครับก็มาที่ตัวของคำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของ HANA นะครับ ถามว่า HANA เนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไหมนะครับก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นแหละเพราะว่า HANA เป็นการเล่นระหว่างเส้น 20 กับเส้น 200 นะครับคือใครที่ท่านไม่อยากตี Up Trend Channel เนี่ยเราเห็นเส้น 20 เส้น 200 ก็เล่นตามกรอบนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเส้น 200 ไม่ผ่านก็ถอยลงมาที่เส้น 20 เป็นแนวรับถ้ารับไม่หลุดก็ปรับตัวขึ้นนะครับดังนั้น HANA มันก็เล่นตามกรอบนี้แหละนะครับก็รับเส้น 20 ขายเส้น 200 นะครับส่วนจะเป็นขาขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันต้องรอให้กลับไปยืนเส้น 200 แล้วเกิด Golden Cross นะครับ ส่วนถัดมาเป็น SNNP นะครับคือช่วงนี้เวลาหุ้นย่อตัวลงมานะครับเช็คเลยนะครับว่าถอยลงมาเนี่ย up trend เนี่ยหลุดหรือเปล่าถ้ายังไม่หลุดเนี่ยแบบนี้โอเคยังพอเล่นได้สำหรับ SNNP ก็แนวรับคือแถวประมาณนี้นะครับ13 บาทส่วนแนวต้านก็แถวประมาณช่วง 13.7 แล้วก็ ภาพใหญ่คือกรอบบนที่ 14.4 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่าประมาณ 12.7 สำหรับ SNNP นะครับเป็น up trend channel อยู่ก็แปลว่าเล่นได้ ส่วน SSP นะครับจริง SSP ผมว่าก็ เล่นได้นะครับเป็นแนวของ mean reversion ช่วงนี้ไม่ค่อยมี mean reversion ให้เราเล่นเลยนะครับแต่ว่า SSP เนี่ยก็เข้าเงื่อนไข mean reversion แหละเพราะว่าแตะกรอบล่างนะครับยืนได้ที่โลเดิมไม่หลุดนะครับแล้วก็ RSI ก็มีโอกาสจะเกิด divergence นะครับดังนั้นแนวรับก็แถว 5.9 ส่วนเป้าหมายก็ 6.3 สำหรับ SSP นะครับคือถ้า stop loss เนี่ยผมว่าลงไปต่ำกว่า 5.8 ก็ stop loss สำหรับ SSP นะครับแนวโน้มก็เป็น sideway up อยู่นะครับถัดมาเป็น TOA นะ TOA เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราแนะนำเก็งกำไรนะครับแต่สัปดาห์นี้เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า TOA เนี่ยมันหลุด up trend นะครับจะเห็นว่าเนี่ย up trend channel มันหลุดลงมานะครับดังนั้น TOA เนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถัดมาเป็นตัวของดูโฮมนะครับสำหรับดูโฮมเนี่ยทุน 11 บาทยังไม่ได้ cut นะครับรอรับอีกไหมที่ 9.6 ได้ไหมก็ 9.6 ก็รอรับได้แหละนะครับเพราะ 9.6 ก็จะเป็นแนวรับค่อนข้างจะสำคัญเลยนะครับสำหรับดูโฮมเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ยพยายามจะเบรกแล้วเบรกไม่ได้นะครับแล้วสุดท้ายก็ถอยลงมาทำให้ pattern สามเหลี่ยมของดูโฮมมันเสียนะครับดังนั้นภาพระยะสั้นเนี่ยมันไม่ได้ดีมากนะครับ มาที่ตัวของ JMT กับตัวของ BAM นะครับถามว่าตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันผมว่าตัว BAM น่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่า BAM เนี่ยยืนเส้น200วันได้ละ JMT เส้น200วันยังไม่ผ่านนะครับดังนั้นแถว9บาทก็เป็นแนวรับสำหรับ BAM ได้ส่วน10บาทก็เป็นแนวต้านนะครับ BAM เนี่ยก็กรอบ sideway ค่อนข้างชัดนะครับผมว่าน่าจะเล่นง่ายนะครับ ส่วนถัดมาเป็นโคโคโค่นะครับตรงนี้ก็ลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย200วันละถามว่าน่ารับไหมก็พอรับได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าเป็นการรับแบบมีเวลาเฝ้าแล้วกันนะครับเพราะเส้น200วันเนี่ยถ้ารับอยู่เนี่ยมันก็อาจจะกลับเป็นขาขึ้นได้ต่อเลยนะครับแต่ถ้าเกิดรับไม่อยู่เนี่ยอาจจะโดนขายแรงเหมือนกันนะครับมัน key สำคัญเวลาถ้าเล่นแถวเส้น200วันในหุ้นที่มันเป็นโซนสูงแล้วมันถอยกลับมาที่เส้น200เนี่ยต้องมีเวลาเฝ้าด้วยนะครับผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยเรา stop ไม่ทันไป stop ตรงไหนดีอย่างเงี้ยคราวนี้มันจะหายากนะครับก็ถ้าเล่นโคโคโค่เนี่ยผมว่าเผื่อแนวรับประมาณสัก 10.5 10.6 เนี่ยเป็นแนวรับไปแต่ถ้าเกิดรับแล้วมันถูกเนี่ยผมว่า11 12 บาทถึงประมาณ 12.4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสจะกลับขึ้นไปได้สำหรับโคโคโค่นะครับ ส่วน IIG นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันหลุดต่ำกว่าเส้น 20 นะครับก็พวกนี้ยังไม่ค่อยน่าเล่นสำหรับตัว IIG นะครับส่วน Land and House นะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลุด up trend นะครับดังนั้น ตรงนี้ก็ต้องรอไปก่อนสำหรับตัว Land and House นะครับถ้ามีก็ ถืออย่างเดียวนะครับคือซื้อเพิ่มไม่ได้นะครับสำหรับตัว Land and House ที่จุดนี้นะครับเพราะหลุด up trend ส่วน BCPG อย่างเงี้ยอันนี้ย่อมาเนี่ยรับได้เพราะว่ามันยืนที่เส้น200ไม่หลุดนะครับประมาณ 7.05 7.1 เนี่ยก็เป็นจังหวะซื้อนะครับส่วนเป้าหมายก็ 7.8 ถึง 8 บาทสำหรับ BCPG นะครับ สำหรับตัวของ CPXTA นะครับถัวจน เหลือทุน36นะครับถ้าจะรับเพิ่มรับตรงไหนนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเรา ซื้อไปเยอะแล้วเหลือเงินแค่ 20% เนี่ยถ้าจะรับเพิ่มจริงๆเนี่ยผมว่าเราก็คงต้องรับให้มันจุดที่มันดีที่สุดนะครับก็คือเส้น200วันนะครับคือถ้าไม่ถึงก็ถือแค่เท่าที่มีแหละสำหรับตัวของ CPXTA นะครับ ส่วนตัวของ Calcom เนี่ย Calcom มันก็พอมองเป็น Sideway up ได้นะครับเนี่ยสมมติเราตีเป็น Up Trend Channel เนี่ยมันก็มีจังหวะแตะกรอบล่างเหมือนกันตอนวันศุกร์นะครับ 3.74 คือแนวรับส่วน 4.2 เป็นแนวต้านสำหรับ Calcom นะครับก็ช่วงนี้พยายามเล่นตัวที่มันเป็น Up Trend Channel ไว้ก่อนนะครับส่วน IVL นะครับย่อมาเนี่ยผมว่าจะรออีกนิดนึงนะครับผมว่าถ้าเร็วที่สุดเนี่ยเส้น 20 เนี่ย 23.5 เนี่ยเริ่มเป็นแนวรับละแต่ถ้าแนวรับแข็งสุดเนี่ยมัน 22.8 แถวนี้นะครับก็คือรอรับตามเส้น 20 ถึงเส้น 200 สำหรับตัวของ IVL นะครับ ส่วน BDMS นะครับ BDMS ย่อลงมานะครับน่ารับไหมนะครับช่วงนี้คือเวลาหุ้นเนี่ยน่ารับไหมเราพยายามดูตรงนี้ว่า up trend หลุดหรือเปล่านะครับ BDMS มันหลุดมานิดนึงนะครับดังนั้น BDMS ผมว่าอาจจะยังไม่ค่อยน่ารับมากนะครับ ส่วนตัวของ JPark นะครับเราคุยไป น่าจะสัปดาห์ก่อนในเชิงเทคนิคนะครับคือ JPark ก็เป็นหุ้นสไตล์ Sideway up นะครับมันก็เล่นตามกรอบได้เห็นไหมว่าแตะกรอบล่างก็เป็นจังหวะซื้อนะวันศุกร์ก็แตะกรอบล่างนะครับก็เป็นจังหวะซื้อส่วนเป้าหมายก็อยู่ที่กรอบบนที่ 7.4 สำหรับตัวของ JPark นะครับเล่นตามกรอบได้เลยนะครับส่วน KTB นะครับ KTB ก็เป็นหุ้นโซนสูงนิดนึงนะครับ คือเส้น 20 เนี่ยจริงมันก็ควรทำหน้าที่เป็นแนวรับแหละแต่ผมคิดว่า KTB เนี่ย มันมี bearish divergence อยู่นะผมก็เลยคิดว่ามันหักล้างกันนะครับว่าโอเคเส้น 20 มันคือแนวรับส่วน RSI divergence มันเป็นตัวกดดันผมเลยคิดว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็อยากจะให้เล่นแบงก์ตัวอื่นมากกว่านะคือแบงก์หลายๆตัวเนี่ยย่อลงมาลึกให้เราเล่นละพยายามเล่นตัวอื่นมากกว่าสำหรับกลุ่มแบงก์นะครับ ส่วน SCGP นะ SCGP ก็แนวรับตามเส้น 20 ละนะครับเราก็พยายามตีเส้น up trend รอด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดจะรับ up trend เนี่ยก็แถวประมาณ 28.5 นะครับแนวโน้มก็เป็น sideway up สำหรับ SCGP นะครับก็อาจจะรอนิดนึงก็ได้ตามกรอบล่างก็ได้สำหรับ ตัวของ SCGP นะครับ ส่วนเซเป้นะครับเซเป้ถือว่าหลุดแล้วคัดแล้ว รอรับตรงไหนนะครับคือตอนนี้นะครับมันจะหลุดตรงไหล่ขวามานิดนึงนะครับสำหรับตัวของเซเป้นะครับดังนั้นนะครับถ้าเรารอรับใหม่เนี่ยเราก็ต้องรอสัญญาณการกลับตัวใหม่ออกมานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการกลับตัวใหม่นะครับ มาที่ตัวของ BTG นะครับสำหรับ BTG เนี่ยตอนนี้ก็ลุ้นเส้น200แหละนะครับเพื่อพลิกกลับมายืนเส้น200ได้ก็จะเป็นสัญญาณบวกสำหรับ BTG นะครับเราแนะนำรับแถวแกปไปนะประมาณ 22.5 ก็ถือไปนะครับแนวต้าน 24 แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 22 ก็คือพอสำหรับตัวของBTG นะครับ ส่วน CPO นะ CPO เริ่มมีการย่อลงมาแล้วหลุดเส้น 20 นะครับสำหรับตัวของ CPO นะครับก็คงต้องรอแนวรับอีกทีแถวประมาณ 63.5 เนี่ยแหละนะครับแถวเนี้ยก็พอเป็นจังหวะรับได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้มั่นใจมากก็ค่อยๆทยอยรับแล้วกันสำหรับ CPO นะครับ ส่วนตัวของ K-Bank นะครับ สำหรับตัวของ K-Bank เนี่ยก็ถือว่าย่อลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับผมว่าโซนใกล้ๆตรง149เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดในการ เข้าไปสะสมได้สำหรับ K-Bank นะครับว่ารอบที่แล้วถอยลงมาก็148 149เนี่ยก็เป็นแนวรับนะครับ ส่วน JMT มันหลุดเส้น20มาก็อาจจะยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับส่วน RCL เนี่ยผมอาจจะรอปิดแกปนิดนึงนะครับประมาณ 23.5 ถ้าเกิดถอยมาปิดแกปเนี่ยถึงจะน่ารับสำหรับตัวของ RCL นะครับส่วน GPSC นะครับแนวโน้มยังเป็น sideway ไหมนะครับ trading ในภาพระยะกลางได้ไหมผมว่าระยะกลางก็ลุ้นได้สำหรับ GPSC เพราะว่าเราก็สามารถลุ้นการเกิด Golden Cross ขึ้นมาคือถ้าเกิด Golden Cross ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับตัวของ GPSC ก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นในภาพระยะกลางนะครับคือถ้าเกิดเรามองภาพระยะกลางเนี่ยเราก็ไปมอง 52.25 เนี่ยเป็นแนวต้านแรกแล้วก็ 56 ก็เป็นแนวต้านถัดไปสำหรับตัวของ CBG นะครับ ส่วนตัวของ ตัวของ GPSC นะมี GPSC นะครับตัวถัดไปเนี่ยคือตัวของ CBG นะครับสำหรับ CBG เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวของ CBG เนี่ยสมมุติเราทำ Channel จะเห็นว่าโอ้โหตอนนี้ มันคือ Channel บนนะครับ Channel ล่างเนี่ยห่างมากดังนั้นตัวของ CBG เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับ ส่วนตัวของ AU นะครับ AU เนี่ยมันพอทำ Channel ได้ไหมมันก็พอได้แหละสำหรับ AU เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ AU Channel ล่างก็ประมาณ 9.5 นะครับ Channel บนก็ประมาณ 10.3 สำหรับ AU นะครับ ดู Home J Park อะไรเงี้ยคุยไปแล้วนะครับเวลาเราจะหมดแล้วเดี๋ยวขอประมาณ 3 ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับมาที่ CPN REIT นะครับมีการ ย่อตัวลงมานะครับมีการย่อตัวลงมานะครับโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับเพราะว่ามันก็ตามเส้น 20เนี่ยจริงๆก็ควรจะเป็นโซนแนวรับแหละอย่างรอบที่แล้วเนี่ยก็มีหลุดเส้น 20 มานิดนึงเหมือนกันแต่อยากให้สังเกต slope นะครับว่า slope มันยังเป็น slope ฝั่งขึ้นอยู่ดังนั้นแถว 12.5 เนี่ยก็เป็นจังหวะซื้อได้แนวต้านก็ 13.5 สำหรับตัวของ CPN REIT ส่วน STPI นะครับก็ตอนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงจากการทำ bearish divergence นะครับคือปกติเนี่ยตามเส้น 20 เราจะชอบรับนะครับแต่ว่าถ้าตัวไหนมีพวก bearish divergence อยู่เนี่ยเส้น 20 เนี่ยมันอาจจะต้องระวังมากขึ้นดังนั้นก็รอดูก่อนละกันนะครับ ส่วนปตท.สผ.นะครับอันนี้เป็นหุ้นที่เราชอบในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่าเราคุยไปเรื่อง gap ตอนต้นสัปดาห์เลยว่าไอ้ gap ช่วงหลังๆเนี่ยเวลาเปิด gap หลุด low เนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นมาปิดนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นปิด gap เรียบร้อยละดังนั้นคนที่เล่นสั้นเนี่ยเล่นตรงนี้ไม่ทันละต้องเล่นสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็แถว gap เนี่ยเริ่มเป็นแนวรอขายละสำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับสำหรับมุมมองเทคนิควันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับพยายามไปหาหุ้นที่มันเป็น sideway up นะครับไม่หลุดกรอบล่างเนี่ยพวกนี้เล่นได้ส่วนตัวไหนหลุดก็รอไปก่อนนะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ